ใช้ของ Starboat มาเป็นยังไงบ้างพี่
ดีนะครับ ก็ ที่เห็นเห็นก็ ทุกอย่างก็ไม่มีอะไรติครับก็ดีดีหมดเลย ทั้งเรื่องตะเข็บทั้งเรื่องการเดินกาวหรือว่าอะไรก็โอเคเลยครับ แล้วของสวยด้วยสามารถใช้ได้จริง
ลากขึ้นนงขึ้นน้ำเป็นไงบ้างครับ
ขึ้นน้ำง่ายครับเวลาออกตัวแล้วก็แทบไม่กินแรงเครื่องเลยก็เหมือนกับว่าออกตัวปึ๊ดก็ไปเลย
อื
ก็
ม
เวลาใช้ก็ไม่มีปัญหาอะไรจุกจิก
แล้วทำไมถึงยังเลือกใช้แบรนด์ Starboat ครับ
อืม เราใช้แล้วเราคิดว่าดีสำหรับเราอะแต่ก็ หลายๆคนที่ยังไม่ได้ลองเขาก็ไม่รู้เนาะแต่ก็อยากให้ลองดูอยู่เออถ้าของ Starboat ผมว่าใช้ได้ดี ทั้งตะเข็บทั้งการเดินกาวก็สมบูรณ์หมดทุกอย่างเลย
ยางลำนี้ก็เป็นซีลความร้อนนะพี่รับประกันตะเข็บ สามปี
ครับขอบคุณครับอ่า
ไม่แตกไม่ระเบิดแน่นอนพี่
ครับ
ครับ
สวยถูกใจอืมอันนี้ตามใบสั่งเลย
โอเค
เออ ตามสั่งเลยเออ
โอเคขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
มา